สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงหลังเลขออก หลังหวยออกพี่น้อง หลังหวยออก เงียบ <laughs> บอกเลยว่าเงียบ ถืกบ่เลข ถืกเลขบ่ ถืกบ่เลข
บ่อยากฝากเลย
<laughs>
ซื้อได้49
เออ
94บ่ซื้อ
94บ่ซื้อ
บอกคนอย่างดี
เออ
คือกัน แต่ว่า 50 ว่าหั่นล่ะ
เออ
บัดนี้ซื้อถอย บอกว่า 50 ก็ออกมาแล้ว 51 ก็ออกมาแล้วเหลือแต่
เออ
49 จะได้ออก
เออ
ซื้อแต่ 49 94 บ่ซื้อ
เออ
โอ้ วาสนา
โอ้ วาสนาและกระดวง
กินวาสนา
ฝันได้ 94 บอกให้เมียซื้อ เมียซื้อ 20 บาทนี่ โอ้ย แบบบ่ได้กลับเลยนี่ ฝันมื้อบ้านอยู่หนองน้ำนี่
นะครับ ผมมาห้าม
แม่น
แกกูสิจะพัน
มีคนมาบอกว่า นี่ผมซื้อเลขตัวนี้ ซื้อหลายใบพร้อมนี่ 94 เอาให้เบิ่งพร้อม
กินไปกินมันนั่นล่ะ
เออ ฝันมาซื้อลอตเตอรี่ 894
เออ
แต่เลขไงบ่ซื้อบัด เลขนั่นบ่ซื้อ ซื้อแต่ลอตเตอรี่
วาสนาใหญ่ซะมันละ
โอ้ย วาสนา
แดงๆ แท้ๆ จะบอก
เกี่ยวมันถืกลอตเตอรี่ โอ้ย ตายตาย ผิดสามตัวหน้า <coughs> เพิ่นว่าสุดแท้แต่วาสนา บ้านเนี่ยบ่เพิ่น บ้านจานบ่ บ้านจาน ตำบลจานครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษ
2 กิโลนี่
เต้ อ๋อ อยู่ติดกันตัวนี่
บ้านที่ลาว
อยู่ติดกันกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ
2 กิโล
โอ้ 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 อยู่ติดกันเลย ติดกันเลย 2 กิโลบ่ถือว่าไกลพี่น้อง เอาสาดมาแล้วตัวนี้ <coughs> สาดมาแล้ว สาดมาแล้ว เบ้ย โอ้ นั่งเฝ้าเลย ขวดน้ำรถสิบ่เหยียบบ่เนาะนี่เนาะ เหยียบนี่ พอรถเพิ่นแล่นออกแล่นเข้านี่ นี่สามคันสิ
เดี๋ยวสิยับมานี่ค่ะ
มีรถนี่สิออกเด้ สิแล่นออกไหม
ก็นั่นกับบ่ฮู้เพิ่นนำมาไว้ เจ้าภาพเพิ่น
เอาขี้ดินมา เอาขี้ดินมาวางไว้เพิ่น รถแล่นเข้าแล่นออก
อ้าว แต่บ่ายโมง
เต้ เอา
บ่ได้กางซ้ำ
คือบ่กางไว้ก่อนเลย
มาอีกนะ
<laughs> มาฮอดหน้ารถซั่นล่ะ โอ้ย กำลังทยอยมา ปูเลยครับ หม่องใดสูงกว่าหมู่
หม่องนี้ก็สิพอดีเนาะหัวหน้า
พอดี พอดีครับ พอดี เพราะหน้าเวทีก็อยู่นี่
เอาตัวจะได้ตีพระเอกหมอลำได้ง่าย
ฮะ เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆ เจ้าอยู่บ้านใด คือเจ้าได้มาปูสาดไว้
โอ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่กันน่ะ มันมักเนาะ เฮ็ดจังได๋
บ่ โอ้ย เจ้ามักแฮงบ่
มักแฮง
ตายตายตาย สาดเจ้าคือฮ้างจังนี่ไง
ก็นี่เขาฝากมาค่ะ
โอ้ย สาดฮ้างแฮง
มักปานจะกลืนเล่นบ่ พอดีครับ เพราะว่าหน้าเวทีมันสิมีมาหน้ายืนประมาณหน้ารถ ล้อหน้ารถ
พอดีแม่นบ่
แม่น
โอเค ส่ำนี้แหละ
นี่ปูนี่ก็ได้พื้นนี่ ผมบ่ได้แงนวะ
บ่อยากแงนพอดีนะ เอาแบบพอดีล่ะ
มันพอดีคือพวกเขาเจ้าปูแล้ว
น้องพิมพ์นี่แหละ
นี่มุมนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ มุมนี้ก็ได้นี่
น้องพิมพ์เอาตรงนี้ไหม เอานี่แหละ ไม่แหย่หรอก
บ่มีหนูแล่นออกบ่น้อย <laughs> ซาคันแทน คันแท้คันบักใหญ่ ก็ย้อนเขางามแล้ว น้ำขัง เอามาดูอยู่บ้านจานครับพี่น้องครับ ตำบลจาน จะลืมให้กำลังใจเด้อ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง พื้นที่บ่ต้องห่วง บรรจุคนได้เป็นหมื่นพุ้นล่ะ เป็นไฮ่นา เป็นทุ่งนา ลงทุ่งนาอย่างเดียว ถ้ามาศรีสะเกษเฮา มาฟังลำสอดแจ้งพี่น้อง อยู่จนสอดแจ้งพุ้นละ มาเจ้ามายาลำเพลินนำกันมื้อแลงนี้ครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อย่าลืมมา
ไปหายามาใส่ไป
เขาสิว่าเป็นไข้รากสาดได้ไหม
กูก็มีแล้ว แต่ว่าของกูย่านมันขึ้นมาทางใต้
เอาใบก้อนมาฉีดในการเลย
แล้วว่าเราได้หม่องพักแล้วว่า
เอาใบก้อนมาฉีด มีใบก้อนบ่ ใบก้อนมาฉีด
ดีแล้วตัวนั้น
ก็ย้อนมันว่างดอกหม่องนี้เนาะ ก็ย้อนที่หม่องนี้มันว่าง มีขวยมดแดงแม่นบ่ <laughs> มดแดงอีหลีครับพี่น้องครับ มดแดงไส้
มาแต่เวทผู้บ่าวได้ผากน้ำ
เออ ผู้ว่าผากน้ำมา
ที่กำลังลังไหลเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
อืม โอ้ยมาแล้วพี่น้องพุ่น เอารถแก้สารมาเลย มาจากบ้านไหนเนาะนี่เนาะ
จ้า FC บ้านแค
บ้านแก่ติแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยปวดโพ่บ่ เอารถแก่มาเลยมีฮอดกระเป๋าผ้าห่มผ้าเกียร์นี่นะ
แม่น
ทั้งผ้าห่มทั้งสาดพร้อมนอนพร้อม อ๋อปานนั้นแหละ
มานอนเบิ่งอุ้งอิงคัก
จะเป็นมาทายเร็วหน่อยอีพอ
โอ้
เจ้านี่บ่ได้ไหนพวกข่อยจอดรถบ่ได้เลย
FC ตัวยง
ตัวยงนั่นบ่แม่
นั่นแหละตัวยงนั่น
โอดสว่า ง่วงก็นอน
ค่ะบ้านแค่อุทุมพรค่ะ
บ้านแค โอ้บ้านแคอุทุมพรพิสัยพี่
เอาเคยไปอยู่ตัวธรรมะทั้งนี้มานี่ที่
แม่นแม่น
เดี๋ยวก่อนเจ้าก็ยังคาอยู่บ้าน
อันนี้ใกล้เด้เนาะใกล้อยู่นี่เนาะ ใกล้บ่
ไปก็ไปเบิดแล้วนะมุกข่อย
บ่มีรถโอ้แม่นอยู่มีรถเนาะใคร
ลวกที่ล่ะ
มาจากบ้านแคอุทุมพรพิสัยครับพี่น้องครับ เนี่ย FC ตัวยง
แค่ค่ะบ้านแค่อุทุมพร
บ้านแค่บ้านแค่
บ้านตั้งแต่อุ๋งอิงไปเล่นอยู่อันเล่นใหม่ๆเนาะตะกี้
เล่นเลยนี่เนาะ
ตะกี้จ้างไปเล่นเพราะว่าตอนนั้นอุ๋งอิงเพิ่น เล่นแล้วก็ไปฉลองอยู่แม่ฮันนี่บ้านแขกก็จ้าง
อ๋อ
บ้านแขกก็จ้างอยู่หม่องฮันนี่เลย
ครับครับ ของปีนี้มาแม่ ไปรับของปีนี้มา
ใหม่ๆแต่อุ๋งอิงเพิ่นเล่นแต่ฮอเล่นตั้งแต่ตอนฉลอง
โอ้โอ้โอ้ปีกายนี่
ปีก่อน
ปีกายปีก่อนเนี่ยเนาะ
แต่ฮอเล่น
เออปีก่อนเออนั่นแหละ
แต่ว่าก็น้ำเบิ่งตลอด
อืมอืม
ที่ไหนก็ไปบ้านไหนก็ไป
โอ้ ยอ่อนซ่อนศาสตร์พี่น้องพุ่น
ศาสตร์สาม
เง่าท่วมหัวเลย <laughs> ศาสตร์ความกว้างนี่คือท่วมหัว ป๊าดบรรจุได้30คนพอดีนี่ เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพรไม่ได้คลิปนะขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อ